ผู้มีเกียรติครับ คู่จิ้นขวัญใจมหาชน คุณอิงฟ้า-วราหะ และคุณชาล็อตออสติน
สวัสดีค่ะ ชาล็อตออสตินค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงฟ้า-วราหะค่ะ
พวกเราสองคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้พี่ฟ้าสวยมากค่ะ
โอ้น้องก็สวยเช่นกันค่ะ สวยสมกับที่เราสองคนได้อยู่บนเวทีนาฏราชในครั้งนี้ค่ะ
และรางวัลที่จะมาประกาศในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นบทสรุปนะคะของความสำเร็จสำหรับทีมงานทุกๆคนนะคะที่อยู่เบื้องหลังของละครในทุกๆเรื่องนะคะ ต้องบอกว่า ฟ้าเชื่อว่าทีมงานทุกๆคนเนี่ยต้องเหนื่อยตั้งแต่เปิดกล้องจนร้อยเรียงออกมาเป็นผลงานให้ทุกคนได้รับชมผ่านทางหน้าจอค่ะ
และรายชื่อละครที่เข้าชิงรางวัลละครยอดเยี่ยม ประเภทละครก่อน2 ทุ่มมีดังนี้ค่ะ
เจ้าพ่อ บริษัท RS Multimedia จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8
อะไรที่เพชรเคยว่าเจ้าพ่อเทพไว้อะเพชรก็ทำมันทั้งหมด ตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันเลย
หยุดพูดแบบนั้นนะขวัญ
เทียนซ่อนแสง บริษัทวัน 31 จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
อีกบ่โดนเรื่องราวนี้ความจริงต้องเปิดเผยอย่างแน่นอน
เราต้องรู้ให้ได้ว่าใต้ต้นเทียนพระเวสสันดรต้นเนี่ยมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่กันแน่
นางนาคพระโขนง บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
พวกมึงตามรังแกกูไม่ยอมเลิกลา เผาเรือนกูราบยังไม่พอ ยังทำลายศพกูอีก วันนี้ กูจะฆ่าพวกมึงทุกคนให้ตายยกบาง
นางฟ้ากรรมกร บริษัทวัน 31 จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ฟ้าจะทำงานให้มากขึ้น จะได้มีเงินมารักษาตาพ่อ แล้ววันที่เราเจอแม่ พ่อจะต้องมองเห็นหน้าแม่
หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง
และผู้ที่ได้รับรางวัลละครยอดเยี่ยมประเภทละครก่อน2 ทุ่มได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ นางนาคพระโขนงค่ะ จากบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีทางช่อง 3 ค่ะ